สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมขี้เหล้าเจ้าเหนือแห่งประเทศไทยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแปลงกับแก้มแหมแล้วนะครับผมเนื่องจากผมหายเมื่อยพอดีเนาะนะครับก่อนอื่นเอาหมูสามชั้นนะครับมากกเป็นบะลุ่มกุ้มก้ามนะครับปรุงด้วยเกลือพริกไทยปอละจุดเตาแก๊สนะครับผมตั้งหม้อขางนะครับแล้วก็เอาหมูลงไปจีนะครับซี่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 นะครับฟังเสียงมันนะครับโอ้ยหอมได้หอมหวานนะครับดูน้ำมันนั่นสิเธอนะครับแล้วใส่เฮิบลงไปเห็นน้อยนะครับเพื่อความหอมเนาะก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมปิ้นไปปิ้นมาเทสนะครับมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะเราก็จะมาปาดหมูกันนะครับผมมาซอยหมูกันเนอะซอยหมูที่ดีนะครับเจ้าที่ผมเรียนจบมหาลัยทางด้านอาหารโดยตรงนะครับบัดดี้ซอยตีนใหญ่นะครับมันไม่ใช่เหนียวนะครับมันเปลืองครับ <laughs> เต้าถ้ากินในวงขี้เหล้าสมัยนะครับยังเปลืองเธอดูเนื้อหมูนั่นสิโอ้โหนะครับมาแปลงน้ำจิ้มกันดีกว่านะครับผมหอมเตรียมพริกตามไปเต้วนะครับใส่น้องคำเบิ้งน้องคำเบิ้งผมงามกว่าครับ <laughs> ใส่บะแนวสี่จ้อนนะครับน้ำปลาสี่จ้อนนะครับผมน้ำหอมดองหนึ่งจ้อนเนาะน้ำยำหนึ่งจ้อนแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับผงนัวนะครับใส่นักนัวนักใส่น้อยน้อยบัดใส่บัดนัวนะจ๊ะแล้วก็หอมปล้อมนะครับผมถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับจัดใส่ใบตูนอันสวยงามของเรานะครับผมเอ้ยลืมน้ำลายมอกๆใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้นะครับเครื่องดื่มตาน้องแมวนะครับผมเตรียมผักนะครับแล้วก็เอาหมูเข้าไปใส่นะครับกุ้ยตักน้ำจิ้มใส่นักๆเลยนะครับเอ้าเงียก <laughs> ลองคอหน่อยหน่อยแล้วครับ นะครับคำเดียวไม่เคยพอครับผมขอทำกรรมนะครับเพื่อเอาไว้จอบสู่เขานั่นนะเฮ้ยอยู่ไหนขอกับแก้มมากะขอกำเตอะมาอ้าคือขนาด